ศูนย์เรียนรู้การเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เทศบาลตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ตั้งอยู่เลขที่ 324 หมู่ที่ 1 บ้านเหล่าแมว ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน
ประวัติความเป็นมา ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงเทศบาลตำบลวังผาง มีจุดเริ่มต้นมาจากคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ได้อนุมัติงบประมาณของเทศบาลในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงเทศบาลตำบลวังผางขึ้น บนพื้นที่จำนวน 110 ไร่ โดยที่บริษัทเอกชนมอบให้ เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำการเกษตรแบบลดต้นทุน โดยไม่ใช้สารเคมีในทุกขั้นตอนของการผลิต ซึ่งเป็นรูปแบบของการผลิตเกษตรแบบอินทรีย์ โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า ชุมชนในการศึกษา ศูนย์กลางการค้าเกษตรอินทรีย์ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
หลักการและเหตุผล โครงการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียง เทศบาลตำบลวังผาง สนองต่อนโยบายภาครัฐในการแก้ไขปัญหาความยากจน ที่มุ่งลดรายจ่าย สร้างรายได้และขยายโอกาสแก่ประชาชนในพื้นที่ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง สภาพทางกายภาพของพื้นที่ ภูมิประเทศเป็นพื้นราบ ลาดชันในฤดูฝน มักมีน้ำท่วมขัง เนื่องจากพื้นที่ต่ำและเป็นแอ่ง มีลำน้ำคลองสาธารณะไหลผ่านพื้นที่
วัตถุประสงค์การจัดตั้งศูนย์ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร ช่วยเหลือเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และพึ่งพาตัวเองได้ในที่สุด เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้สำหรับถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรแบบครบวงจร เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการและองค์กรเอกชน ในการบูรณาการความรู้และเทคโนโลยีได้ทันท่วงทีและตรงต่อความต้องการของประชาชน
อาณาเขตการติดต่อ ทิศเหนือ ติดกับตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ทิศใต้ ติดกับตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ทิศตะวันออก ติดกับตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ทิศตะวันตก ติดกับตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน
รูปพื้นที่ทั้งหมดของศูนย์ แบ่งออกเป็น 3 โซน ดังต่อไปนี้ พื้นที่และสิ่งก่อสร้าง โซนที่ 1 อาคารตลาดกลาง ลานตาก พร้อมห้องเย็นขนาด 3x4x6 เมตร จำนวน 2 ห้อง ห้องแปรรูปสินค้าการเกษตร ห้องคัดตัดแต่งและบรรจุผักและผลไม้ตามมาตรฐาน GMP ห้องประชุมไม้ไผ่ โรงสีข้าวชุมชนขนาดกลาง บ้านไม้ไผ่
สิ่งก่อสร้างโซนที่ 2 โครงการพัฒนาพื้นที่ศูนย์เรียนรู้การเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เทศบาลตำบลวังผาง สู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ฐานเรียนรู้ประกอบไปด้วย 6 ฐาน มีดังต่อไปนี้ 1. ฐานเทคโนโลยีดินและปุ๋ย 2. ฐานการผลิตผักพื้นบ้านและการขยายพันธุ์ 3. ฐานรวบรวมสายพันธุ์ลำไย 4. สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ 5. ฐานพันธุกรรมข้าว และ 6. ฐานปศุสัตว์ บ้านพักโฮมสเตย์จำนวน 5 หลัง และโรงอาหาร ต้นลำไยประวัติศาสตร์ อายุ 109 ปี ประวัติความเป็นมา ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีพ่อค้าชาวจีนนำต้นพันธุ์ลำไยเข้ามาถวายพระราชชายาเจ้าดารารัศมี เป็นพันธุ์เบี้ยวเขียว 3 ต้น ทรงนำปลูกที่บ้านน้ำโถง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ แต่ตายไป 1 ต้น และได้สืบทอดสายพันธุ์อีก 6 ต้น เมื่อพุทธศักราช 2449 ได้ตายเพิ่มอีก 3 ต้น โดยเทศบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของต้นลำไยประวัติศาสตร์ดังกล่าว จึงได้ขอต้นพันธุ์ที่มีอายุ 109 ปีต้นนี้มาปลูก โดยความมุ่งหวังให้สืบทอดและสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาลำไย โดยการจัดทำแปลงรวบรวมสายพันธุ์ลำไยภายในแปลงสาธิตของศูนย์ และสร้างแหล่งเรียนรู้ในเรื่องลำไยอย่างครบวงจร ทั้งในเรื่องการศึกษาสายพันธุ์ การผลิต และการแปรรูป สร้างมูลค่าเพิ่มให้สมกับคำพูดที่ว่า ลำพูนคือลำไย ลำไยคือลำพูน เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจของผลไม้ที่มีชื่อว่าลำไยที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในจังหวัดลำพูนมาอย่างยาวนาน
พื้นที่และสิ่งก่อสร้างโซนที่ 3 ประกอบด้วย สนามกีฬาประจำตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง ซึ่งประกอบไปด้วย สนามกีฬากลางแจ้ง สนามกีฬาในร่ม และสนามฟุตซอล ประมวลภาพกิจกรรม คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านดง ศึกษาดูงาน ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงหนองปลิง สรุปงานโครงการยืดอายุมะม่วงร่วมกับคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อบรมการทำสบู่ ผลิตภัณฑ์ชาเชียงดา ข้าวกล้องอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วง ได้แก่ มะม่วงแผ่น มะม่วงเคลือบช็อกโกแลต มะม่วงแช่อิ่มอบแห้ง ชาสมุนไพรผักเชียงดา ชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพช่วยลดน้ำตาลในเลือด คุณประโยชน์ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสารสกัดและสารกลุ่มไตรเทอร์ฟีนอยด์จากใบผักเชียงดา มีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด โดยออกฤทธิ์ยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้ และมีการวิจัยพบว่าสารสกัดจากผักเชียงดา มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ รวมทั้งยังมีฤทธิ์ป้องกันการแตกตัวของเม็ดเลือดแดง และการเสียหายของ DNA อีกด้วย ผักเชียงดา มีสารเบต้าแคโรทีน วิตามิน A และวิตามินซีในปริมาณสูง นอกจากนี้ยังมีสารอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และแร่ธาตุเช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส ในนามของศูนย์การเรียนรู้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เทศบาลตำบลวังผาง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณามาเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ หากมีสิ่งไหนที่ท่านจะกรุณาเสนอแนวทาง เพื่อที่ทางศูนย์จะได้ปรับปรุงและดำเนินงานต่อไป เพื่อเป็นประโยชน์ของทางราชการและท้องถิ่น ทางศูนย์การเรียนรู้ยินดีต้อนรับและขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ